นิด
ก็เห็น
ส่งการบ้านหน่อยมีไหม
จากเมื่อวานที่หลวงพ่อให้ทำเมื่อวานนี้นะจ๊ะ แล้วก็ก่อนหน้าหลวงพ่อก็ส่งคลิปมาให้ มันเห็นถึง ตอนที่ส่งคลิปมามันเห็นเขาว่าโอ้โห ภาวนาตั้ง10 กว่าปี ฟังธรรมที่พระพุทธองค์พูด คืนใจให้คืนสุขให้กับทุกข์นะคะ มันเห็นความที่แบบที่หลวงพ่อพูดเลยว่าผัสสะณตอนนั้นณปัจจุบันนะคะ ที่แบบ เราไปคาดหรือว่าเราไปมีเป้าตั้งนาน บัดพอมันเสื่อม เรากลับยิ่งอยากได้เหมือนเก่า แต่พอมาเห็นตรงนี้ปุ๊บเฮ้ยปัจจุบันแค่นี้ มันก็แค่นี้ ความอะไรปุ๊บมันดับหมดเลยและเห็นเลยว่าโอ้โหแบบตาสว่างค่ะตอนนั้น แล้วก็จิตมันก็อยู่อย่างที่นิดบอกเลยว่าอยู่ตรงนี้ตลอดอยู่ข้างใน พูดแล้วมันคล้ายๆว่าอยู่ดีๆมันไปต่อม <laughs> มันไปต่อม
มันกินใจ
ค่ะมันกินใจ แล้วก็ได้ทำตรงนี้มาเรื่อยๆแล้วจิตที่ส่งออกไปอะไรนี่มัน เขาเรียกว่าอะไรเนาะมันไม่ค่อยออกนะคะหลวงพ่อ หัวใจเต้นแรง <laughs> ตอนนี้หัวใจรู้สึกว่า
อันนี้ก็ถ้าเป็น ธรรมที่จะขยายให้ฟังก็คือ ปกติจิตเราเนี่ยส่งออก เพื่อไปหาสิ่งที่เขาพอใจ นะ ตอนนี้หลังจากที่จิตมันบางแล้วเราได้ทำตั้งแต่กองรูป อารมณ์ แล้วก็ตัวตนจนบางหมดแล้วเนี่ย ก็เลย จิตมันเรียนรู้แล้วก็ได้เข้าใจ ไม่ออกไปเตาะแตะกับกองรูป ไม่ออกไปปรุงเป็นอารมณ์ แล้วก็มีฉันทะไม่ออกไปอดีตอนาคต นะจิตมันเรียนรู้แล้วไม่ออกไปมันอยู่ข้างล่างข้างในสบายสบาย เนี่ยจิตที่เรียนรู้ข้างในสบายสบายแล้วเนี่ยมันละเอียดมันบาง เมื่อมันบางแล้วเนี่ยตอนนี้มันเหลือแค่ เรื่องที่มันบันทึกไว้ ในตัวจิตก็คือ ความสุขหรือความที่ประสบความสำเร็จในอดีต นะมันจะบันทึกไว้แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่เราเคยทำได้ในอดีต แล้วมันก็เปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว ว่าปัจจุบันนี้มันยังไม่ถึง ไอ้การที่จิตมันจะเห็นอย่างเงี้ยแล้วก็ธรรมชาติของมันมันก็จะใฝ่ฟ้าสิ่งที่ดีที่สุด มันตะกายไงก็ไม่ถึงระหว่างที่การที่ตะกายเพื่อจะใฝ่ฟ้าเอาสิ่งที่ดีที่สุดที่เราเคยทำได้เนี่ย มันเลยเกิดเป็นความทุกข์ของเราณปัจจุบัน นั้นให้เราต้องตัดใจเลยว่า เฮ้ยเราอยู่กับปัจจุบันตรงเนี้ยปัญญาที่พระองค์ทรงประทานให้ทุกคนก็คือ ปัจจัยสี่มันครบแล้วอะ อยู่ณปัจจุบันเนี่ยไม่ทุกข์แล้วอะแต่ตะกายไปหาอะไร เพราะตะกายไปก็คือไปหาทุกข์นั่นเอง นะเราให้เราทำซึมซาบตรงนี้แล้วก็ อดีตที่เราเคยประสบความสำเร็จนะมันก็จบไปแล้วผ่านไปแล้ว นะมันผ่านไปแล้ว แล้วระหว่างที่อดีตที่เราเคย สมบูรณ์พูนสุขหรือประสบความสำเร็จเราได้สร้างทานเอาไว้ด้วยอย่างมหาศาล ณปัจจุบันใจเราจะอิ่มเอิบเบิกบาน กับรอยยิ้มกับทานต่างๆมันคือผลจากที่อดีตส่งมา เนี่ยให้มองเห็นอย่างนี้ งั้นพอถึงปัจจุบันก็ปัจจุบันอยู่ได้ก็นี่ก็ดีที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นที่เราว้าแหว่งเนี่ยเพราะมันไฟฟ้าหาอดีต จิตมันเลยย้อนกลับมาอยู่ปัจจุบัน เมื่อจิตมันย้อนกลับมาปัจจุบันตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าคืนสุขที่พระองค์หมายถึงเคยสุขในอดีตนะให้กับทุกข์ณปัจจุบันที่เป็นทุกข์ตะกาย ที่ตะกายทุกข์ณปัจจุบันคืนสุขให้กับทุกข์ ตัวลงพอคืนสุขให้กับทุกข์เนี่ย ก็คือ เราไม่ได้เอาสุขมา ละเลงกับทุกข์หรอก เราเอาความเข้าใจว่าแค่นี้ปัจจัยสี่มันครบแล้ว เหตุที่เราสามารถลงใจด้วยว่าปัจจัยสี่ครบแล้วเพราะความอิ่มเอิบเบิกบานมันส่งมา เพราะเราดำรงจิตด้วยความอิ่มเอิบเบิกบานไอ้ตัวนี้คือผลจากอดีตส่งมาให้ ถ้าอดีตไม่ดีไม่มีกรรมดีตอบสนองเราอิ่มเอิบเบิกบานไม่ได้เราจะดิ้นทุรนทุราย นะที่อิ่มเอิบเบิกบานส่งผลมาได้ ให้ใจเรายิ้มแย้มอยู่ตลอดนั่นคือเมื่ออดีตที่เราได้รับกรรมดีนะ แล้วก็มันไม่ต้องตรงกับสมัยที่กรรมดีสูงสุดหรอก แต่มันทำให้เราเนี่ยมีความอิ่มเอิบเบิกบานตลอดนั่นคือคุณธรรมที่เราได้ทำสะสมมา ในตอนนี้ถ้าใครก็ตามจิตอยู่ในปัจจุบันยังอิ่มเอิบเบิกบาน ยังไม่อยู่ลงสู่ใจอยู่ตลอด ต้องรีบทำตัวนี้ก่อน เพราะตอนนี้ปัจจุบันนี้เราสามารถทำได้ อิ่มเอิบเบิกบานก็ทำทานให้อิ่มเอิบเบิกบานทำตัวนี้ให้เกิดขึ้นในใจซะก่อน อยู่ตลอดอยู่ตลอดแล้วมันก็จะสะสมไอ้ตัวนี้แหละเมื่อเวลามันถึงพร้อม เราก็สามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันในตอนนู้นน่ะว่าอิ่มเอิบเบิกบานเราอยู่อิ่มเอิบเบิกบานแล้วก็เราสามารถพิจารณาได้ไอ้ปัจจุบันตอนนู้นน่ะที่เป็นตอนนี้เราคิดว่าคืออนาคตนั่นแหละปัจจุบันตอนนั้นน่ะ เราอิ่มเอิบเบิกบานแล้วเราอยู่กับปัจจุบันที่ไม่ได้มีอะไรขาด แต่เราก็ทำตัวเองว่ามันขาดใจมันเลยแหว่งเพราะไปคิดถึง อดีตนู้นนู้น <laughs> ว่าเคยรุ่งเรือง ซึ่งมันจบแล้วเป็นสมัยสมัยไป ถ้าใจมันเข้าใจอย่างนี้ปั๊บ บอกก็อดีตที่เราเคยรุ่งเรืองเราเอามาแล้วไงเอากลับมาอยู่ณปัจจุบันคือ อิ่มเอิบเบิกบาน ส่งมาเนี่ยมันส่งมา นี่แหละอิ่มเอิบเบิกบานเนี่ยคือเอาความรุ่งเรืองสมัยก่อนส่งมา เนี่ยใจมันอิ่มเอิบเบิกบาน สมัยนี้เราเลยอิ่มเอิบเบิกบานแล้วก็ ปัจจัยสี่ไม่ขาด นี่คือไม่ทุกข์แล้ว ก็เหมือนกับเอาสุขสมัยก่อนมาด้วยอิ่มเอิบเบิกบานมาใช้ในปัจจุบันนั่นเอง เนี่ยมาใช้ในปัจจุบัน มันก็เลยทำให้ปัจจุบันไม่ขาด เมื่อแบบนี้ปั๊บใจที่แหว่งมันเลยหายไป แล้วใจที่แหว่งมันหายไปมันเลยว่างกลางกลาง กลางกลางเนี่ยตัณหาเลยไม่ดีดดิ้น ก็เหมือนกับคืนใจให้กับตัณหา นะตกลง ถ้าเราไม่ refer เข้าไปหา อดีตที่เคยรุ่งเรือง ไอ้ตัวปัจจุบันก็ไม่ดีดดิ้น ดีดดิ้นว่าขาด มันไม่ดีดดิ้นว่าขาด นี่คือคืนสุขให้กับทุกข์ คืนใจให้กับตัณหาก็คือ
คืนปัจจุบัน
จิตที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันราบเรียบ ไม่ดีดดิ้นแล้ว ตัณหาก็เลยไม่กระเพื่อม ใจกับตัณหาที่อยู่ด้วยกัน ก็ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกอารมณ์ทุกอารมณ์เราก็จะเป็นคนที่ไม่มีใจ เราก็จะเป็นคนที่ไม่มีใจ เพราะมันว่างสบายเป็นคนที่ไม่มีทุกข์ ก็นี่แหละ อิ่มเอิบเบิกบานแล้วไม่มีทุกข์ก็นี่แหละนิพพานที่พระพุทธเจ้าให้สัญลักษณ์ไว้ มันก็อยู่แค่ตัวเราไว้แค่นี้อยู่แค่จะ อยู่ที่ข้างหน้าพิจารณาด้วยปัญญาให้มันเข้าใจมันต้องลงด้วยปัญญาตรงนี้ ไม่ได้เป็นสิ่งที่นู่นนี่โลกนู่นโลกนี้อะไรโลกปัจจุบันนี่เอง แล้วคนที่สามารถประคองอยู่ตรงนี้อยู่ได้เนี่ย มันจะไม่มีทุกข์มันจะยิ้มแย้มอยู่ตลอดนี่คืออิ่มเอิบเบิกบานที่อยู่ข้างในออกมาที่ใบหน้าแล้วจะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอด มีอะไรผัสสะมามันจะออกไปในทางบวกเลย มันจะไม่ออกไปว่าขาดแคลน มีอะไรมาผัสสะปั๊บมันจะออกไป เอ้ยว่าก็ปัจจุบันพอแล้ว <laughs> อะไรผัสสะมามันจะลงที่พอก่อน เราฉันทะมาใช้ พอปั๊บอิ่มเบิกเบิกบานมันจะเต็มที่เต็มทาง สุข กับทุกข์มันจะคลาย จิตกับตัณหามันก็จะ ลาบ ตัวโรงงานก็ไม่อยู่แค่นี้สุขทุกข์จิตกับตัณหา แค่นั้นเองอ่ะ ถ้าทุกอย่างมันราบเรียบอย่างนี้ เนี่ยแหละมรรคผลนิพพานก็เกิดขึ้น นี้เราก็สังเกตเรื่องไหนที่เราหลุดบ่อยตรงนั้นแสดงปัญญาเรา เรื่องนั้นเวลาผัสสะมา อิ่มเอิบเบิกบานมันหาย เราต้องไปแก้เฉพาะเรื่องนั้นเรื่องนั้น คือถ้าเราสามารถคลองสติได้ ทุกเรื่องที่มาผัสสะกับใจเรา เราอิ่มเอิบเบิกบานได้ทุกเรื่อง นั่นแหละภาระของการ หมดงาน ก็เกิดขึ้นในใจเรา ถ้ามันลงแบบหมดงานเนี่ยจะเห็นแล้วความพอใจไม่พอใจ สุขทุกข์ไม่มีพอใจไม่พอใจไม่มี ความทะยานอยากไม่มี เพราะมันลงด้วยปัญญาหมด เราเพียงแต่ความรุ่งเรืองที่เคยมีเทียบกับปัจจุบัน ซึ่งเราเห็นว่ามันไม่เท่าเลยแหว่ง เฮ้ยมันเท่ากันละมันก็สบายเหมือนกัน ก็ไม่ได้ขาดอะไร ทำใจให้มองตรงนี้ให้ชัด ก็ไม่ได้ขาดอะไรปัจจัยสี่ก็ครบ อิ่มเอิบเบิกบานก็มี เพียงแต่อิ่มเอิบเบิกบานเอานิสงส์ของอดีตมาใช้
หลวงพ่อเจ้าค่ะ ขอ วันก่อนฟังธรรมที่ครูอกเจ้าค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความเป็นกลาง หลวงพ่อช่วยอธิบายสัก ทีค่ะ
ความเป็นกลาง
ที่ว่าเป็นกลาง ที่แอล มี อธิบายด้วย โยมก็ได้ฟังตรง
คือที่ความเป็นกลางเนี่ยเอาสุขคืนให้ทุกข์มันก็แค่นี้ อย่างเงี้ยกลางแล้ว แต่นี้ความเป็นกลางตัวนี้มันจะเกิดขึ้นได้ ตอนที่เอาสุขคืนให้ทุกข์ ไอ้ทุกข์ตรงเนี้ยมันต้องลงด้วยปัญญาอันหนึ่งว่า ทุกข์ที่เรามีดีดดิ้นอยู่เนี่ยปัจจัยสี่ไม่ได้ขาด นะมันจะลงกลางได้ เนี่ยกลางมันต้องปัจจัยสี่ไม่ขาด แล้วก็ การลงเป็นกลาง ได้ ง่ายเนี่ย เราสังเกต มาเนี่ย คนที่ลงง่ายเนี่ย มันก็คือคนที่มีประสบการณ์ชีวิตมาระดับหนึ่ง แล้ว การหมุนเงินไม่มีไม่ต้องหมุน ถ้าไม่หมุนเนี่ย ตัวหมุนเงินปั๊บตัวตัณหามันจะเป็นตัว ดึง สังเกตเนี่ยถ้าไม่หมุนเงินเนี่ยมันก็ไม่ต้องวางแผนมาก มันก็จะง่าย นะที่เห็นอยู่ตอนนี้ แต่ถ้าใครอยู่ในกำลังที่จะหมุนเนี่ยที่หรืออยู่กำลังหมุนอยู่เนี่ย มันต้องมี วางแผนหมดไม่งั้นมันพลาด เดี๋ยวมันจะพลาดพอพลาดมาเรื่องใหญ่ เนี่ยไอ้ตัวนี้แหละถ้าเป็นตัวเหตุที่ทำให้เข้าสู่ธรรมลำบาก เพราะกำลังแช่อยู่ในธรรมสบายๆถึงเวลาดิวแล้ว <laughs> ปึ๊กขึ้นมา มันจะเป็นอย่างนั้น เนี่ยมันก็อุปสรรคที่จะเข้าลำบากนี่คืออุปสรรคที่เราหมุนอยู่กับธุรกิจเนี่ย นะอันนี้ เราไม่ได้ รองรับว่าต้องเป็นอย่างนี้ทุกคน แต่เท่าที่พิจารณามาเนี่ยคนที่ยังมี ปัญหาหมุนเงินอยู่เนี่ยคือไม่ใช่ปัญหามันเกี่ยวกับวงจรของการหมุนเงินเนี่ยคือ นั่นคือสังขารนั่นเอง เพราะเราสร้างฐานของการ ตายเต้าเนี่ย เกินทุนทรัพย์ที่มีอยู่ มันเลยต้องหมุน เมื่อหมุนปั๊บเนี่ยมันจะมีความระแวงอยู่ตลอดเวลา ไอ้ความระแวงจะดึงให้ ไม่สามารถเข้าสู่ธรรมได้ เพราะมันต้องอยู่กับสังขาร ความคิดที่คอยเอาตัวเองให้หลุดพ้นจังหวะต่างๆต้องอาศัยจังหวะอะไรต่ออะไรตั้งหลายอย่างเห็นไหม ปัญหาไอ้ตรงที่ หมุนเงินเนี่ยประกอบสัมมาอาชีพก็ตามเนี่ย นี่คนที่เข้าง่ายๆคืออาชีพก็ วางหมดแล้วใครรับผิดชอบก็ไปตัวเองนั่งเสวย วิมุตติสุขอย่างเงี้ยเข้าง่าย แล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันว่าถ้าคนที่ มีหน้าที่ที่ยังต้องทำยังธุระยังไม่เสร็จนะ เราก็คิดว่าในความเห็นของเราณปัจจุบันเนี่ย ก็เมนเทนอิ่มเอิบเบิกบานไว้ก่อน จนกว่า ภาระที่เราหมุนอยู่ มันค่อยๆเบาลงแล้วก็เราสามารถมีถ่ายทอดให้คนรุ่นต่อไปได้ แล้วเราก็จะมาวางแล้วมันจะง่าย มันก็จะติดแต่คนที่วางได้แต่ไม่ยอมวาง มันก็จะติดอีกแล้วที่วางได้ไหมได้ ให้คนรุ่นใหม่ทำได้ไหมได้ แต่ไม่ไว้ใจ เนี่ยก็ลองทุกคนลองทบทวนดู ถ้าเราอยู่ในสภาวะพร้อม สังขารไม่ดีดดิ้นมากคือความคิดความปรุงไม่ดีดดิ้นมาก ความพร้อม ที่จะให้จิตเข้าสู่ ธรรมเบื้องละเอียดเบื้องลึกเนี่ย จะง่าย แต่ตอนที่เรายังไม่พร้อมเราก็เมนเทน และพยายามรักษาอิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออกเอาไว้ก่อน แล้วก็ค่อยๆวาง พวกกองรูปให้ละเอียดขึ้น มองเห็น สัจธรรมของกองรูป ว่ามันเป็นแค่อนิจจังทุกขังอนัตตา เราไม่ต้องไปเครียด มุ่งมั่นจะต้องรักษาหรือเอามันให้อยู่หมัดอยู่มือ เนี่ยก็ใช้หลักค่อยๆทำไป เมนเทนให้มันค่อยๆขึ้นมา แล้วพอสุดท้ายเราพร้อมที่จะวางสังขารที่จะไปดีดดิ้นกับอะไรตาอะไรเนี่ย เราก็เดินปัญญาสุดท้ายคืนสุขให้ทุกข์ คืนใจให้กับตัณหา แล้วมันก็จะลงง่ายๆ เพราะฉะนั้นตอนเราสังเกต ที่ พอพระพุทธองค์ สอน ผู้ปฏิบัติ ที่ทำเริ่มละเอียดละเอียด ก็ส่วนใหญ่แล้วต้องบวช เพื่อวางหมด เพื่อก็เดินธรรมเบื้องสูง ถ้าไม่บวชมันจะติดตรงนี้เพราะสังขารมันต้องใช้ หรือถ้าไม่บวชก็เราก็ต้อง รีไทร์จากนั่นจริงๆ แล้วก็อยู่แบบฤาษีก็ได้ ก็อยู่แบบไม่ได้ไปปรุงที่จะ เอาถูกเอาผิด เอากำไรขาดทุนกับโลกอีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วมันก็จะเข้าได้ นะสังเกตจากตรงนี้แต่ คำสอนของพระพุทธองค์ไม่ได้ชี้ชัดตรงนี้ แต่ดูแล้วเข้าง่ายคือต้องอย่างนี้ต้องวางโลก เพราะจับโลกมันต้องดีดดิ้น แล้วก็ให้เป็น แนวคิดกับพวกเรา นะถ้าการจะวาง สุดท้ายง่ายสุดเนี่ย ต้องวางโลก นี่การวางโลกก็คือต้อง ทำตัวไม่ใช่นักบวชก็คล้ายๆนักบวชนะให้อยู่แบบสันโดษ สังขารก็จะไม่เกิด หรือเกิดน้อยมาก แต่ตัวสังขารเนี่ยมันตรงข้ามกับ
ความสงบ ความสงบ
ไอ้ ก็สังขารก็คืออัตตาตัวตน เนี่ยมันก็ตรงข้ามกับ
เมตตา
เมตตา เพราะเมตตาถึงที่สุดคือเมตตาที่ไม่มีสังขาร แต่ตอนจะเข้าตรงนั้น เราไม่ต้องรีบร้อนหรอก ถ้าเราดูว่าเราก็ยังแข็งแรงพอประมาณอยู่ ก็ตอนนี้อยู่กับโลกก็พอเห็นแล้วว่า ปล่อยโลกเราอยู่ได้ ให้เราพิจารณาได้เลยเนี่ย ปล่อยโลก ทุกอย่าง ที่เรารับผิดชอบอยู่เขาอยู่ได้ และเราก็อยู่ได้ปล่อยเลย แล้วเราเข้าสู่ธรรม แล้วปล่อยปั๊บมันก็จะเข้าสู่ธรรมมันก็จะง่าย ไม่ต้องดีดไปดีดมา แต่ถ้า เรายัง ปล่อยโลกไม่ได้ ภาระยังไม่หมด ไม่ว่าภาระกับสายใย หรือภาระกับผู้มีพระคุณบุพการี มันก็ต้องอยู่แบบนั้นก็ ทำจิตให้ได้คืออิ่มเอิบเบิกบาน หัวใจเต้นลมออก แล้วเราทำตรงนี้ ไว้เป็นฐานไว้ให้ได้ก่อน และเดินปัญญาสุดท้ายมันก็จะไม่ยาก เงื่อนที่ปากทางที่จะเข้าก็คือ ทุกภาษาทางตาหูจมูกลิ้นกาย มันอิ่มเอิบเบิกบานได้หมด ทุกภาษาที่กระทบอิ่มเอิบเบิกคิดบวกได้หมด นั่นแหละคือความเตรียมพร้อมที่จะเข้าแล้ว ข้อธรรมก็มีแค่นี้แหละ นะใครจะซักถามอะไรก็ว่ามา
พ่อครับ ที่ทางเข้านี่ก็เหมือนงานของเราเนี่ยก็แรกๆก็เหมือนฉันทะ ใช่ไหมครับ วางฉันทะไปเรื่อยๆฉันทะไปเรื่อยๆ
ก็วางไว้เรื่อยมันมี
จน เหมือนฉันทะก็เหมือนคือไอ้ที่คลื่นที่มันแรงๆเนี่ย
ก็มันก็เบาลง
มันก็จะเบาลงเบาลงเบาลงจนมันสงบ
ก็จนกว่าภาระเราจะหมด
อ่าครับ
ภาระเราจะหมด
ก็คือภาระทางใจ
ของเราใช่
อ่าครับ ครับ อ๋อแล้วค่อยไปพอลึกเข้าไปก็ค่อยไปวางตัวธรรมอีกทีหนึ่ง
เออ
อ๋อ
ใช่
ครับ
ให้ภาระทางใจเราหมดแล้วก่อน
ครับ
ไม่งั้นภาระยังมีอยู่มันก็เดือดขึ้นไปอีกอะ
ครับ
เพียงแต่เราเมนเทนไว้
อ๋อ
ว่าภาระทางใจจะเล็กลงเล็กลงได้ด้วยวิธี
ถ้า ถ้ามันอ๋อมันติดอะไรก็ไล่ขึ้นไป อย่างนี้ใช่ไหมครับรูปเวทนาจิตธรรมอะไรอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ต้องเป็นหลักอย่างนั้นก็ได้
ครับ
ก็ภาษาอะไรมาให้เห็นเป็นธรรมชาติธรรมดา
อ๋อ
คือให้มีอิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออกสรุปมาอย่างนี้แล้ว
อ๋อก็คือขมวดรวมแล้ว
เออ
เหลือแต่ตัวเนี้ยเหลือแต่อิ่มเอิบเบิกบาน
เออ
ครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะไปชั่งน้ำหนักหรือเทียบหรืออะไรแล้ว
อืม
เพราะว่าฉันทะมันเกลี้ยงแล้ว
เออ
อ๋อครับ ครับ
ยังมีไหม คำถาม
คำถามไม่มี
คุณจันทร์พอเคลียร์ไหม
เคลียร์ค่ะเข้าใจค่ะ
น้อย เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ มีแต่ ความฝันเมื่อคืนค่ะหลวงพ่อฝันว่าสายน้ำ ไม่เห็นเหมือนเขากลับไปเป็นเด็กแล้ว เรายืนมองข้างบนแล้วเห็นเขาตกน้ำ แล้วเราไปดูแล้วเขาบอกว่าโอ้อันเขาตายแล้ว แล้วเราก็เลยมาดูว่า กำลังยืนคิดอยู่แล้วมีคนบอกว่าโอ้ยังไม่ตายเดี๋ยวจะเอาเขาไปส่งคือว่าจริงเลยเราเห็นเขาตกน้ำแล้ว พอแล้วเขามาบอกอีกทีว่าเออเขาตายจริงๆแล้วเรากลับมาดูที่ใจน้อยมาเห็นว่า ก็พิจารณาว่าเออถ้าตายแล้วจะทำยังไงมันก็คืนไม่ได้แล้วเรามาเห็นว่าเออ ถ้าเราไม่อยู่กับความคิดตัวเดิมที่ว่ายังมีเขาตั้งแต่อดีตแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเรากลับมาอยู่กับจิตที่เป็นณปัจจุบันเออใจมันก็อยู่ได้ใจไม่เห็นใจมันดิ้นไปหาเขาที่มันเป็นความคิดในอดีตเราก็เลยว่าอ๋อถ้าเราไม่มีความคิดตัวนี้เรามาอยู่กับจิตที่เป็นณปัจจุบันเออเราอยู่ได้ เหมือนไม่มีเขาเหมือนไม่มีเขาแต่แรกมีแต่ตัวเองที่อยู่ณปัจจุบัน อยู่ในความฝันก็เลยไม่เห็นตัวนี้ก็เลยว่าเออก็แค่นั้นพอตื่นขึ้นมาทุกครั้ง แต่ก่อนถ้ามีความฝันอย่างนี้เราจะเห็นเราเหนื่อยแล้วหัวใจเต้นแรงแต่วันนี้ตื่นมาแล้วแบบ ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะหลวงพ่อเหมือนใจสบาย
ภาพตื่นเต้นไม่มี นี่คืนสุขให้กับทุกข์ให้เห็นชัดนี่แหละ
ค่ะ
ไม่อยู่กับปัจจุบันก็อยู่ได้นี่หว่า
อืม
ถ้าเขาตกน้ำเขาก็ตายก็ตายไป เพราะเราก็ดูแลเขาดีที่สุดแล้วเห็นไหมมันก็จะไม่ตีโพยตีพาย นี่แหละเข้ามาทดสอบปัญญาของน้อยละ
ค่ะ
เนี่ยปัญญาของเราเรา รับได้ เห็นไหมก็นี่แหละคืนสุขให้กับทุกข์
ค่ะ
เขาอยู่แล้วเขามีความสุข ปัจจุบันสมมติเขาจากก็จากไปมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ของกฎแห่ง อนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ เราอยู่ได้
ก็เลยไม่เห็นว่าที่เราอยู่ได้เพราะเราอยู่จิตณปัจจุบันไม่เห็นเป็นภาพของอดีตที่เอามาเปรียบเทียบแล้วใช่เพราะ
เทียบกันใจ
เมื่อมาอยู่กับปัจจุบันปั๊บเราไม่เห็นว่าโอ้ภาพที่ตัวเก่าที่เราเคยมีเขามันหายไปแล้วเราก็อยู่ได้ถ้าเราอยู่ในจิตตัวนี้ในความฝันค่ะ
ใช่แต่จิตตัวนี้มันจะเปิดให้เราเห็นได้เมื่อ ความอิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออกเราคลองอยู่ มันจะเห็นภาพตัวนี้ได้ แต่ถ้าเรา ไม่มีอิ่มเอิบเบิกบานหัวใจเต้นลมออก คลองอยู่กับตัวตลอดเวลามันไม่เห็นภาพตัวนี้ นี่แหละ นะ แม้ตกลงทั้งหมดเจ้าของต้องฝึกเอง วิธีการก็ แนะนำได้สูงสุดและแค่นี้ ตรงนั้นต้องทำเอง นอกจากใครเจอปัญหาเฉพาะหน้าแล้วเคลียร์ไม่ออก ก็มาปรึกษากัน ก็คือใช้รูปแบบที่เราขึงพืชไว้แล้วนั่นแหละ เห็นไหมล่ะเนี้ยเป็นเกิดปัญหาเพราะเรา ไปยึดความสุขในอดีต ทุกเรื่องเลยล่ะ ยึดความสุขในอดีตทุกเรื่องอะ มีเพื่อนภาวนาของพวกเราคนหนึ่ง กำลัง ปฏิบัติอยู่เนี่ยมีโทรศัพท์เข้ามา ถูกโกงไป2 ล้าน ปึ๊บใจก็เริ่มเศร้าหมองแล้วก็บอก ก็ตอนที่ เรามี10 ล้าน ก็นั่นแหละคือสุขสูงสุดแล้ว นะเราเจริญรุ่งเรืองสูงสุดแล้ว แต่ตอนนี้ณปัจจุบันนี้ มันจะเหลือ8 ล้าน เราก็ยังอยู่ได้อะ แต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบไอ้เงิน10เราเคยมี10 ล้านอยู่เราจะดีดดิ้น ถามว่าณปัจจุบันเราเพียรรักษาอย่างดียังเราเพียรรักษาทำอะไรด้วยคุณธรรมจริยธรรมอย่างดีแล้วอะมันจะเสียหายไป2 ล้านก็เหลือ8 ล้าน ก็อยู่ได้อะ ก็คือเนี่ยปัจจุบัน ก็ปัจจุบันก็อยู่ได้ก็ยังมีอยู่ มันก็เลยไม่ไปเทียบกับอดีตที่เคยรุ่งเรือง นั่นแหละคืนสุขให้กับทุกข์ ใจก็เลยไม่ดีดดิ้นกับการสูญเสีย เมื่อใจไม่ดีดดิ้นกับการสูญเสียตัณหาที่ความไม่พอใจไม่พอใจที่กำลังเกิดขึ้นมามันก็ balance ได้ มันก็แค่นั้นเอง เพราะตัวสำคัญคือทุกข์เราจะไม่มี ส่วน การติดตามหนี้สินอะไรก็ว่ากันไปแต่ ทุกข์ในใจไม่มี เนี่ยมันวางอย่างเงี้ย สุขคืนสุขให้ทุกข์ คืนใจให้กับตัณหาเลยไม่ดีดิ้น ส่วนหน้าที่ต้องทำอะไรก็ทำไป1 2 3 4 5ก็ทำไปของโลก แต่ทำไปด้วยใจไม่ตื่นเต้นไม่ดีดดิ้น นะแต่ถ้าคนอยู่กับโลกนี่ ทนไม่ได้ต้องดิ้นกันหน้าดู แต่ถ้าพอเอาธรรมเข้าเราสงบระงับแล้ว ตัวเองก็ได้ทำด้วยจบ นะแต่อย่างเงี้ยลงยาก ระหว่างที่ยังทำใจยังติดกับงานการอยู่ให้ลงทำถึงเงื่อนสุดท้ายเนี่ย ลงยากจริงๆเลย เนื่องจากทานเขาสูงแล้วเขาก็จะลงง่าย แต่ทานเขาสูง บางคนก็ใช้วิธีเท่าที่มีเพื่อนภาวนาอยู่คน ไม่ทำบุญมามากกว่านี้ <laughs> ปล่อยวางเลยอย่างเงี้ย ใจเลิกดีดดิ้น นั่นคือคืนใจให้กับตัณหา ก็วางได้ หลวงตาถึงเพียรทำเวลาสมัยแรกๆที่ทำทานเทหมดกระเป๋าเลยเทหมดกระเป๋าแล้วผมไม่รู้มันจะมีนัยยะอะไรอ๋อมีนัยยะไม่มีตังค์เลยสักบาทหนึ่งก็ยังอยู่ได้แล้วแกให้ไปเอาถึงตรงนั้นน่ะหลวงตาเล่นเอาถึงที่สุด ไม่มีตังค์สักบาทเทหมดกระเป๋าเลยก็ยังอยู่ได้ พอเทียบปั๊บใจไม่ คืนใจให้กับตัณหา เนี่ยเอามาใช้ลงอย่างนี้แหละ ตอนนั้นแหละที่แกเร่งเรา มีอยู่แค่นี้หลวงตาก็เทมันหมดกระเป๋าดิ หลวงตาบอกท่านก็ทำมาก่อน ไอ้จิตมันบอกว่าเฮ้ยต้องเผื่อไว้เผื่อไว้นู่นเผื่อไว้นี่หลวงตามึงจะเผื่ออีกเหรอ ท่านทำของท่านเองตอนสมัยเป็นฆราวาส ปิ้นกระเป๋าเลย เอา มันจะได้เข็ด บอกตัวมันเองจะได้เข็ดไม่กล้าเอาไว้ว่าเผื่อนู่นเผื่อนี่ เนี่ยมันทำกันอย่างนี้คือนี่คือใจของท่าน ถึงมาเป็นครูบาอาจารย์พวกเราได้ใจมันเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด อย่างพวกเราเอาเบาๆ soft อะไรก็เรียก
Soft landing
soft landing soft power <laughs> เอานะ
ครับ